โชว์ โชว์ ลงยูทูบบ่
ครับแม่ ครับ
โอ้ ครับ ยาวแท้ว่ะ ลงยูทูบบ่ อ๋อ โชว์อีดังทั่วโลกนี่ มาถ่าย กำลังถ่ายลงยูทูบอยู่
ลงครับก่อนตัว
กำลังลงยูทูบด้วยนี่
ลงครับ
บ่คือบ่มีแววสิดัง <laughs> ถามก็บ่ปาก
สนใจโทรศัพท์
บ่ดังหรอกเว้ย
เอาไห้ ไห้กับหัวนะ เอาหัวไห้จังได๋ ไห้จังได๋ ทั้งไห้ทั้งหัวนี่ วางเลย เอาเฮ็ด เฮ็ดเร็วๆ ลองเอาโทรศัพท์มันไว้
ฮะ มึงโชว์จังไดอะ เดี๋ยวกำลังถ่ายลงยูทูบ เดี๋ยวโชว์สิได้ลงยูทูบบ่ทีเนี่ย โชว์ลงยูทูบบ่
ลงครับ
คนสิดังทั่วโลกได้บาด
ลงครับเนี่ย มันสนใจอันนี้ เนี่ย เอาโทรศัพท์มันไว้ซะเกิน
เจ้าไปย่านมันนี่ มันงงกันนะ
เบิ่งโจ
อ๋อ เดี๋ยวยังเบิ่งในยูทูบฮะ เบิ่งในยูทูบ
เบิ่งโจ เบิ่งโจ
ต้องถ่ายธรรมชาติ ธรรมชาติ ตัวจะไปบังคับมันบ่ได้เด้ ต้อง เดี๋ยว เอาไห้ก่อน ไห้ก่อนจั่งเบิ่งโชว์ <laughs> เป็นอัตโนมัติ เดี๋ยวมันทันได้อัปโหลดลงยูทูบ กำลังถ่ายอยู่นี่แหม อย่าเพิ่งเบิ่ง
ไห้ซะก่อน ทั้งไห้ทั้งหัวน่ะ เห็นได้ก็
เอายิ้ม ยิ้ม หัวเราะ เออ ยิ้มรอ ยิ้มรอ เอาไห้ ไห้ เบิ่งทนะได้ ว่าทนะ เอากำลังอัดวิดีโออยู่ อัดวิดีโอครับ
ยิ้ม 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 บัดนี้ยิ้มแล้วเหรอ เอาหัว บัดนี้หัว
มันไห้
ไห้ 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 ทั้งไห้ทั้งหัว
โอ้
เช็ดน้ำตานำ
บอกคือคนทานเบิด
เช็ดน้ำตา เสร็จเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ็ด เฮ็ด เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ็ดเลย เฮ็ดเลย เฮ็ดดีๆ นี่แอมสิถ่ายรูปเอานั่น
ทานเบิดบ่บ่ เออ ท่านได้กินข้าวบ่
ฮ่าฮ่าฮ่า น่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวยังเบิ่ง เดี๋ยวจังเบิ่งครับ เดี๋ยวจังเบิ่งครับ เอาไปแมคโครเนาะ เนาะ เบิ่งแมคโครเนาะ มาโชว์เนาะ เดี๋ยว ไอ้เจ้าเอาผ้าปิดจมูกไว้ใส่อะไร ใส่เทียมใส่มันนี่บอก ไอ้ไป ให้มันบอกว่าใส่จังไหน อย่าไปแกะของยายนาง ไปงานบวช ไปงานบวชเพิ่น นั่นแหละ อ่านให้เบิ่งแหน่ อ่านให้ฟังแหน่ หือ หือ นี่ดิ แอมใส่นี่ถืกบ่นี่ ใส่นี่บ่ <laughs> เอาผ้าแมสปิดใส่ เอาแมสปิดจมูกปิดใส่ ปิดเด้ ปิดเนี่ย ปิดคอเด้ ปิดนี่ หรือปิดนี่บ่ ปิดตาบ่ ปิดตาบ่ ปิดตา ปิดใส่ ปิดนี่ ปิดนี่ เอาปิดใส่ เว้าดีๆ เอาปิดใส่ ใส่ ปิดใส่ ชัวร์ ไอ้ชัวร์ เดี๋ยว เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวครับ
โชว์เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย อ่ะ เอาผ้าปิดจมูกไว้ อันโควิดสิติดโควิด ผ้าปิดไว้นะ ผ้าปิดไว้เนาะ เนาะ ปิดนี่บ่ จับเอา ปิดใส่ ปิดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดให้เบิ่งแหน่ โอ้ งานบ่ โอ้ เสีย <laughs> แม่นบ่ล่ะพี่ เดี๋ยวๆ บ่แม่นติดหัวบ่ บ่แม่นติดเทิงนี้บ่ ติดจั่งใด อ๋อ ปิดซะ อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปนาเนาะ เอา อันกินข้าวแล้วเราไปนาเนาะ เนาะ
เออ บอกแม่แน่ว่าปิดหม่องไหน บอกแม่แน่ว่าปิดหม่องไหน นี่แม่ อันเนี้ย เอาปิดหม่องไหน ปิดอันน่ะ เออ เอาปิด ปิดหม่องใด ปิดพี้บ่
เจ้าก็
ปิดหม่องใด
หม่องนี้
เอาใส่หูเสีย
ปิดตา
อันนี้บอกแม่แน่ บอกแม่ปิดหม่องใด ปิดหม่องใด
หม่องนี้
หม่องนั้นน่ะ ใส่ หันน่ะลูก หันบ่ลูก เอานี่เนาะ
โอ้ย
เอาเนี่ย นี่ เนี่ย เอานี่บ่ ดึงขึ้นของเจ้าของน่ะ เอาออกจากสัตว์ เอาใส่นี่บ่ลูก
เอาใส่หัว เจ้าบอกเอาใส่หัว
ใส่หม่องใด ใส่นี่บ่
หม่องนี้
หม่องหั้น
หม่องตู้ หม่องตู้
เอามันบ่เข่ง เฮ็ดดีๆ แน่ ดึงใส่ไหม ใส่ไหม ของบักไหนใส่ไหม ใส่หม่อง ใส่ไหม
เออ
ใส่ไหม อ่ะ ใส่ไหม มันบ่เข่ง ใส่ไหม เออ ใส่นี่บ่ ใส่เนี่ย เอาบักไหนใส่เอาเองเด้อบัดนี้เด้อ แม่สิขอดนี่ให้เด้อ มันยานเด้อ เออ มันยานนี่ นี่ เอาบัดนี้มาใส่เอาเองกันนะ แม่บ่จักหม่องใส่ เอามา โซ่ โซ่
มีแววบ่น้อนี่ ออกยูทูบบ่น้อนี่เนาะ
ลุกขึ้น ลุกขึ้น เอามาใส่เอาเอง แม่บ่เห็นหม่องใส่ แม่สิพาไปหาไอ้มิม มาใส่เร็ว
ๆ ได้ออกยูทูบบ่น้อนี่เนาะ
ลุกขึ้น ลุกขึ้น ใส่หม่องไหน ใส่หม่องไหน เอาใส่เอาเอง ใส่เอาเอง เออ หม่องนี้ ใส่ให้มันถืก นี่แม่จับนี่แม่ เนี่ย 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 เอา มันสิไปหาไอ้มิม ใส่
ให้มันใส่โลด
เอาใส่ ใส่เอาเองเร็วๆ ใส่ ใส่ เอ้ย โถใส่ ใส่หม่องไหนแม่บ่จักหม่องใส่เด้อ เอาดึงใส่ นี่ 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 ดึงใส่หู ดึงใส่หู
ให้มันใส่เอาเองของมัน
ใส่ เอาใส่ เห็นไหน ใส่
โอเค เรียบร้อย
ไปเบิ่งโซ่